โยไฮก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาพบกับผมนะครับ สักอุ้ยจะเปลี่ยนชื่อ channel นะครับแต่เปลี่ยนไม่ได้นะครับผมก็ ไม่รู้นะครับก็ขออภัยพี่สกิททีวีจริงๆครับ ก็จะหาวิธีเปลี่ยนมานะครับ ตอนนั้นเปลี่ยนได้เปลี่ยนเปลี่ยนแต่มันเปลี่ยนได้ เขาบอกว่าเปลี่ยนไปหลายครั้งแล้ว เปลี่ยนมากเกินไปนะผมก็เลยไม่เปลี่ยนนะครับก็นี่ครับ skizz aongamer ก็คล้ายๆสกิททีวี ครับก็มาเริ่ม จะมาร้องเพลงนะครับ อี พี สองนะครับกับเพลงตัวร้ายที่รักเธอนะครับ ศิลปินวงทศกัณฐ์นะครับ เราก็จะมาเริ่มร้องกันเลย ทำดีกับเธอเท่าไรเธอไม่เคยหันมาเรียวแลไม่เคยที่จะแยแส ไม่เคยที่จะสนใจ ไม่เคยที่จะสงสารไม่เคยที่จะเห็นใจ ก็เรามันเป็นตัวร้ายที่ไม่มีใครเขาอยากจำก็ รู้ ว่าคงสู้เขาไม่ไหว สุดท้ายก็พ่ายแพ้อยู่ดี ดังทศกัณฐ์ที่แพ้พระรามทุกทีให้ดีแค่ไหนก็ไม่ได้ใจสีดา ถึงกูจะร้ายกูก็รักไม่น้อยก็เขาเราเหตุใดเราจึงเป็นตัวเราที่แพ้เสมอ ทุกทุกอย่างทุกการกระทำเพียงหวังให้เธอ หันมาเจอเจอหันมาจ้องมองและลองสนใจ และตอนสุดท้ายกูคงต้องตายในตอนจบ ไม่มีใครคบไม่มีใคร ไม่มีใครสนใจ ถึงกูจะร้ายแต่ก็รักเธอสุดหัวใจ ให้รู้ไว้ถึงฉันจะร้ายแต่ก็รักเธอ สุดท้ายก็เป็นอย่างนี้สักกี่ทีก็แพ้เรื่อยมา สุดท้ายต้องจมอยู่กับน้ำตาความเฉยชาและความเสียใจ เกิดมาชาติใดขอเพียงสักครั้งที่คู่กับเธอ ได้ไหมเราเออ ให้เธอหันมาสน ใจ แล้วจบกันไปแล้วนะครับแล้วก็มาครับ ก็อาจจะอัดแป๊บเดียวนะครับเพราะเราร้องแป๊บเดียวนะครับ ก็นะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับบ๊ายบายนะครับครับขอบคุณที่มารับชมนะครับก็กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีก็สำหรับวันนี้ครับบ๊ายบาย